เดี๋ยวผมจะลองกวนตีนเด็กปั้มดูทุกคน <laughs> เก้าห้าครับ สี่ห้าครับ สี่สิบบาทก็ได้ครับสี่บาทก็ได้ ตอนแรกไอ้จูงไอ้เหี้ยผมไม่กล้าจูงผมเขินไอ้เหี้ย โอ้ ไอ้เหี้ย อืมเดี๋ยวจะโดนส้นตีนพี่เขาเนี่ยหมาแล้ว
บอกว่าอย่าขอหมอลำ บอกว่าอย่าขอหมอ
เยอะ
ความติดหน้าน้องโควีน้องปวี น้องปวีน้องปวีน้อง
โอ้โห แม่งดิดูรถดิสปอฟ้า แม่งกูคืออยากอายรถกูแต่ว่าโคตรแม่งรถก็ไม่ได้ล้าง อึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวถอนเกียร์โห รถแม่งสกปรกโคตรกลับมาต้องล้างทุกคนครับแล้วจอดไว้สักวัน โควิดโควิดวันนี้ ตีได้ป่ะนี่ตีได้ป่ะนี่ เอาเอาเอา ไปเมีย ไปเมีย เร็ว เร็วเร็วเข้าบ้านมึงสิ ตีดากมันไปเร็วเร็ว เข้าบ้านเร็วเร็ว เร็ว ว้าย เข้าบ้านแล้วมึง เหี้ยอะไรเหี้ยน้ำมันจะหมดแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยน้ำมันจะหมดน้ำมันจะหมดเฮ้ย เฮ้ย น้ำมันจะหมด เฮ้ย โอ้โหครับตอนนี้ น้ำมันหมดแล้วเหี้ย เฮ้ยจะถึงปั๊มแล้วถึงปั๊มแล้วถึงปั๊มแล้ว เฮ้ย จะถึงปั๊มแล้ว โอ้
รถบ่มีน้ำมัน อันที่เฮานัดกัน
ไปไม่ได้แล้วทุกคนนี้ครับดูนะ ดูดิ เฮ้ยจะถึงปั๊มแล้วถึงปั๊มแล้วดูเลยเช็คเองก่อน ไอ้เหี้ยเอ้ย อีกนิดเดียวเฮ้ยไปได้ไปได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้ กูกระโดดแล้ว โอ้ เฮ้ย โอ้โหไม่ถึงไอ้เหี้ยไอ้ถึงถึง ถึง เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์ โอ้โห นี่ไงมึงเดี๋ยวเราช่วยเล่นกล้องก่อน โอ้รถก็ไม่ล้างคนเรือครับรถก็ไม่ล้างไอ้เหี้ยน้ำมันก็หมดอีกกูนี่มันน่าหลานจริงๆไปลงลงจูงไอ้เหี้ย
ไอ้หน้าเหี้ย
อ่ะ รถพ่อรถแม่โคตรหนักอะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมจะลองกวนตีนเด็กปั๊มดูทุกคน <laughs> นี่เก้าห้าสี่สิบห้าตัวนะ ใช่ปะนี่ เก้าห้าครับ สี่ห้าครับ สี่สิบบาทก็ได้ครับสี่บาทก็ได้ <laughs> เมื่อกี้ทุกคนเมื่อกี้ผมกวนตีนเขาไงเก้าห้าสี่ห้า <laughs> แม่งครับพี่เขาทำหน้าหน้าเว้ยผมเลยทุกคน เอาวันนี้ผมจะมาจูงรถไปแล้วกันเออจูงรถเดินไปหนองกรุงไอ้เหี้ยเอาก็มาดิไอ้สัตว์เฮ้ยน้ำนี่ไม่น่าโดดว่ะไอ้เหี้ยเอาปะโดดไหม <laughs> โอ้ โอ้ผู้สาว
ไอ้หน้าเหี้ย
เฮ้ย ไอ้สัตว์หมาแม่งมองหน้าวะเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาไงวะเฮ้ย เฮ้ย เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ <laughs> หมาแม่ง มันเก่งกับหมาจริงไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยขับมามันหมดไอ้เหี้ยแม่งโคตรเซ็งเลยว่ะเฮ้ย นี่ไงนี่ไงล่ะไอ้เหี้ยยูยักไปเลย เฮ้ยมันแบบเหมือนมันไม่ลงวะไอ้เหี้ยยัดแม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเล่นเขาเล่นของทุกคนครับ โอ้ ไอ้เหี้ย เรบราเรบเรเร เอาเว้ย ใครวะเนี่ยโอ้มาผู้บ่าว โอ้แม่งมองหน้าวะแม่งมาผัวไอ้เหี้ยแม่งกระโดดไปแล้วกูไปแล้ว ว้าว เฮ้ย ไอ้เหี้ย จ๋า อ่ะสวัสดีครับผมจะแกล้งน้ำมันหมดทุกคนแล้วเติมครับปั๊มเติมครับแต่ว่าไม่เติมน้ำมันนะจูงไปเฉยแต่ไม่เติมน้ำมันอ่ะเอาดิเพราะผมเมื่อกี้ผมเติมมาแล้วไงอันนี้ก็จะแบบ ทำเป็นจูงเฉยๆครับเออ แต่ไม่เติมน้ำมันจูงซื่อเนี่ย
ไอ้หน้าเหี้ย
ตอนแรกเลยจูงไอ้เหี้ยผมไม่กล้าจูงผมเขินนี่ เฮ้ยไฟเลี้ยวแล้วพี่ชายจะตรงแล้วพี่ชายจะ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 บอก เพื่ออะไรฉันเนี่ยโคตรแม่งเลย ก็เลยไปด่าพ่อกู ยืนรอไฟแดงกับพวกผมว่าแม่งชิวๆนะผมว่า นั่งรอไฟแดงไปด้วยเอ้ย อืม อืมเดี๋ยวจะโดนส้นตีนพี่เขาเนี่ยหมาละไอ้เหี้ยหมาละไอ้เหี้ย โดนส้นตีนไปอะไรเหี้ย แมน แมน ลบลบลบอันนี้ผมจะจูงข้ามทุกคนนะผมนะผมจะจูงข้ามแล้วกัน เขาเลยเขาเลยเตะกู
Nope.
โอ้สุดยาวมึงเรียกมึงเท่เหรอวะไอ้สัส ว้าย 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 รถแม่งหมาหมาไล่กู เลี้ยวขวาหน่อยละกันนะ เฮ้ยไก่เอาลักไปต้มซะบ้าป่ะ ลักไก่ไปต้มอุ้ยอุ้ย เผื่อเป็นเผื่อเป็นเจ้าของไก่ด้วยครับไปก่อนไปก่อน มองคุยเลย
ไอ้หน้าเหี้ย
คือแบบรถแต่งเป็นแสนแต่รถไม่ได้ล้างสามเดือนไอ้เหี้ยผ้ามึงตายอ่ะ หมามองเหี้ยอะไรสัตว์เอาหมาหมาเดินมาคนเอาหมามา หมาวิ่งมาอะไรสัตว์หมาวิ่งมาละ ไอ้เหี้ยสายไม่หลุดฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลขอบายฮีหน่อย
หน้าเหี้ย
ถ้ามันจะถ้ามันจะหานี่ถ้าเมื่อมึงลื่นอันไหนมึงลองลื่นดิมึงลองมึงลื่นไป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 
ไหนไหนหมาน้อยอยู่ไหนหมาน้อยอยู่ไหน
เอาขึ้นลองสิ เอาอันนั้นมันเหลือสี่ตัววะอ๋อนี่ไงอ๋ออันอันอันนี้เป็นหมอนะพระเจ้า <laughs> มึงชื่อของขากูเฮ็ดยัง นี่ครับมาน้อย โอเคครับผมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะผมกดแชร์ subscribe ผมด้วยผมเจอกันคลิปหน้าทุกคนใช่ไหมตัง ปิดกล้องเลย
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่รับฟัง ไม่ทิ้งกันไปไหน And really thanks so much Love you everybody จากใจ MARKERz ที่มีให้ทุกคน